คุณเคยฝันไหมครับว่าอยากจะมีบ้านริมน้ำสักหลังในเกม Minecraft และนี่ครับคือบ้านที่มีเรือที่อยู่ด้านหน้านะครับผมนะสามารถเก็บของบรรจุได้อย่างหลายอย่างนะครับเป็นเรือส่วนตัวนะครับจอดที่หน้าบ้านด้วยเรือตัวนี้นะครับผมคาดว่าราคาน่าจะไม่ต่ำกว่า 20 ล้านนะครับผมนะหรืออาจจะน้อยกว่านั้นอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็บ้านนี้นะครับมีสระน้ำอยู่หน้าบ้านนะฮะคือเป็นสิ่งที่เป็นสระส่วนตัวที่หันหน้าเข้าสู่วิวแม่น้ำนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นวิวที่หลายร้อยล้านเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเป็นวิวที่ดีมากๆเลยนะครับผมนะสระเนี่ยก็กว้างพอสมควรนะครับจากการที่ผมลองเดินลงไปเล่นดูนะครับผมนะคือเป็นการดีไซน์ออกมาดีมากนะครับด้านล่างไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะมีไฟฝังอยู่ในตัวสระเรียบร้อยเลยนะครับผมนะแล้วก็มีบันไดขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับเดินมาสักนิดนึงนะครับจะเจอสวนดอกไม้ที่มีอยู่หน้าบ้านนะครับผมนะซึ่งดอกไม้เนี่ยก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบหรือว่าดอกทิวลิปนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกนั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับผมนะมีโต๊ะกินข้าวนะฮะหรือว่าโต๊ะรับแขกนะฮะน่าจะเป็นโต๊ะเอาไว้นั่งสัมมนากันนะครับแล้วก็เห็นในส่วนของคอลเลกชันหรือว่าเป็นหีบสมบัตินะครับผมนะที่สามารถมองเห็นได้จากด้านนอกนะครับแล้วก็ชั้น2นะครับผมนะเดินขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเจอกับบันไดนะครับพอเดินพ้นบันไดขึ้นมานะครับผมนะก็จะเจอกับโต๊ะอาหารที่ผมว่าใครหลายๆคนอยากจะมีนะครับผมนะเป็นที่วางของว่างนะครับอาจจะไม่มีที่ให้นั่งกินนะแต่สามารถเดินมาหยิบของว่างได้ตรงกลางบ้านนะครับผมนะแล้วก็วิวตรงนี้นะครับสามารถมองเห็นได้รอบทิศเลยนะครับผมนะประมาณ 180 องศานะครับเห็นทะเลแล้วก็เห็นภูเขานะครับผมนะส่วนเสาตรงกลางบ้านนะครับทำด้วยเสาเรืองแสงนะครับผมถือว่าออกแบบมาได้สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นการออกแบบที่ดีไซน์ออกมาได้เข้ากันนะครับผมห้องนี้นะครับที่มีเสาเรืองแสงนะครับก็ถือได้ว่าเป็นห้อง space room นะครับที่เอาไว้สังสรรค์หรือไม่ก็เอาไว้เดินเล่นดูของอะไรต่างๆนานานะครับผมนะส่วนมาอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้นะถือว่าเป็นห้องที่private มากๆเลยนะครับเป็นห้องที่เอาไว้กินข้าวเหมือนกันนะครับเป็นโต๊ะอาหารอีกที่หนึ่งก็คือมีอาหารให้กินด้วยนะครับแล้วก็มีเก้าอี้ให้เรานั่งด้วยนะก็ถือว่าเป็นห้องที่โอเคนะครับสวยมากๆเลยนะแล้วก็มีรูปภาพตรงกลางนะครับน่าจะเป็นรูปที่มีมูลค่าสูงพอสมควรนะครับที่เอามาตั้งที่นี่ได้นะฮะส่วนไปอีกห้องหนึ่งครับเป็นห้องที่เราหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับบ้านหรูๆรวยๆนะครับผมนั่นก็คือห้องดูหนังนั่นเองนะครับหรือว่าทีวีขนาดใหญ่นะฮะนี่น่าจะเป็นห้องโรงหนังเล็กๆนะครับที่อยู่ในบ้านนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องที่เอาไว้สังสรรค์กับเพื่อนนะครับหรือว่าเอาไว้เป็นปาร์ตี้นะครับดูบอลดูหนังอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็มีโซฟารองรับให้นั่งดูนั่งชมได้เลยนะครับส่วนข้างๆห้องนะฮะใครที่ง่วงนอนก่อนนะครับในระหว่างที่ปาร์ตี้กันอยู่ก็สามารถไปนอนที่เตียงตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีเตียงรับรองที่อยู่ภายในตัวบ้านเลยนะครับผมนะก็ถือว่าดีไซน์มาได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็มีเปียโนด้วยนะครับแสดงว่าน่าจะเป็นห้องที่เอาไว้เล่นกันนะครับผมนะห้องต่อไปครับเป็นห้องสมุดนะฮะเป็นห้องแห่งคลังความรู้นะครับผม ก็จะมีห้องสมุดในบ้านด้วยนะก็ถือว่าแปลกมากๆเลยนะที่มีห้องสมุดในบ้านแบบนี้นะครับผมดูสินะครับมีสมุดมีชั้นหนังสืออะไรพวกเนี้ยวางเต็มเลยนะครับผมนะก็ดูกันได้เลยนะครับแล้วห้องตัวนี้นะครับสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกยามเย็นได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นวิวที่ดีมากๆเลยนะครับมองออกไปก็เห็นทะเลแล้วก็พร้อมกับพระอาทิตย์ตกนะครับผมนะสวยงามมากๆนะครับส่วนเดินออกมาด้านนอกนะครับเป็นระเบียงบ้านนะก็จะมีบันไดนะครับขึ้นไปสู่ด้านบนนะฮะแล้วก็ส่วนตรงระเบียงเนี่ยก็ยังมองเห็นทะเลได้อีกนะครับก็ถือว่าโหวิวแบบผมว่าน่าจะหลักหลายร้อยล้านเลยถ้าตีเป็นราคาวิวนะหรืออาจจะประมูลค่าไม่ได้นะครับแล้วก็ด้านบนบ้านเนี่ยมีที่จอดฮอด้วยนะครับผมนะ ไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมตีไว้เป็นเกือบ100 ล้านบวกเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์สร้างออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมาะกับความส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นบ้านของประธานาธิบดีก็ได้เลยนะครับผมนะก็อยากให้ครั้งหน้าเรารีวิวบ้านแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็ขอจากกันไปด้วยภาพสวยๆเลยนะครับ